ใกล้เข้ามาแล้วสำหรับประเทศไทยที่จะจัดประกวดสาวงามเวทีระดับโลก Miss Universe 2025 และเหล่าควีนก็เดินทางถึงประเทศไทยเรียบร้อยแล้วค่ะ คลิปวิดีโอนักวิจารณ์ชาวสเปนพร้อมกับมีข้อความว่า Miss Universe 2025 และ Mejores y Peores Salidas ซึ่งหมายถึงการเดินทางขาไปที่ดีที่สุดและแย่ที่สุด นักวิจารณ์เริ่มพูดว่าการประกวด Miss Universe 2025 ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว และเขาจะมาวิจารณ์ชุดที่เหล่าสาวงามสวมใส่ในการเดินทางมายังประเทศไทย ว่าใครแต่งตัวได้ดีที่สุดและแย่ที่สุด จากนั้นภาพของ Miss Universe พารากวัย ยานินาโกเมส เธอยืนอยู่ที่สนามบินในชุดสีขาว ประกอบด้วยเสื้อแขนกุดที่มีดีเทลขนนก และกางเกงขายาวสีขาว เธอยืนอยู่ข้างกระเป๋าเดินทางที่มีช่อดอกไม้สีแดงขนาดใหญ่วางอยู่ และเธอก็โบกธงชาติปารากวัย นักวิจารณ์กล่าวว่าเขาชอบลุคโดยรวมของเธอมาก รองเท้าก็เข้ากัน และเขาชื่นชอบรายละเอียดขนนกนั้น ต่อมาเป็นภาพของ Miss Universe Czech Republic เธอสวมชุดไทยประยุกต์สีฟ้าเงินที่ดูงดงามมาก ฉากหลังเป็นภาพสถานที่ในกรุงเทพยามค่ำคืน ทั้งฉากที่มีรถสีเหลือง และฉากที่ดูเหมือนวัดอรุณนะ นักวิจารณ์กล่าวว่าเธอดูแพง costosísima และเป็นอะไรที่ว้าวมาก เขายังบอกด้วยว่าชุดตอนเดินทางมาถึงของเธอก็ดูสง่างามมาก ถัดไปคือ Miss Universe ชิลี เธอสวมชุดกางเกงสีขาวแบบ 2 ชิ้น คือเสื้อครอปแขนยาวและกางเกงขายาว พร้อมผ้าคลุมยาวที่เป็นลายธงชาติชิลี เธอเดินและกางผ้าคลุมออกอย่างสง่างาม นักวิจารณ์เรียกเธอว่าเป็นหนึ่งในคนที่สง่างามและดูดีที่สุด เขาชอบลุคนี้มาก จากนั้นวิดีโอตัดไปที่ Miss Universe เวเนซุเอลา เธออยู่ในชุดเดรสเกาะเอิร์กสีชมพูสดใส ยืนอยู่ท่ามกลางแฟน ๆ ที่มาให้กำลังใจและโบกธงชาติเวเนซุเอลาที่สนามบิน นักวิจารณ์ชื่นชมทรงผมของเธอว่ามีvolume สวย และสีของชุดก็ดูสดใสน่ารัก ต่อมาเป็นคิวของ Miss Universe โกตดิวัว เธอปรากฏตัวในชุดกางเกงสูทสีขาวที่ดูสง่างาม นักวิจารณ์กล่าวชื่นชมว่าสง่างามมาก และชุดก็ดูสดชื่น แม้ว่าเขาจะตั้งข้อสังเกตว่าเธอกำลังถูกวิจารณ์เรื่องการใช้ฟิลเตอร์แต่งภาพก็ตาม ตามมาด้วย Miss Universe Honduras เธออยู่ในชุดสีม่วงทั้งชุด ประกอบด้วยเสื้อท่อนบนทรงคอเซ็ตกางเกงเช่าชุด และมีผ้าคลุมยาวเนื้อบางสีม่วงคลุมทับ เธอกำลังเดินอยู่ในพื้นที่กลางแจ้งของสนามบิน นักวิจารณ์ดูประทับใจอย่างยิ่ง บอกว่าอาจเป็นลุคการเดินทางที่เขาชอบที่สุด เป็นอะไรที่ว้าว ดูสง่า ดูแพง ดูดี และงดงาม จากนั้นเป็นภาพ Miss Universe อาร์เจนตินา เธอกำลังสวมมงกุฎและสายสะพาย ทับชุดสูทสีชมพูสดใส เธอยิ้มและปรบมืออย่างมีความสุขที่สนามบิน นักวิจารณ์กล่าวว่าเธอก็ดูสง่างามมากเช่นกัน ด้วยการแต่งหน้าที่ดูนุ่มนวลและทรงผมที่น่ารัก ถัดไปคือ Miss Universe นิการากัว เธอกำลังเดินอยู่ในงวงช้างเทียบเครื่องบิน ลากกระเป๋าเดินทาง เธอสวมชุดสูทกางเกงสีดำ สวมมงกุฎและสายสะพาย นักวิจารณ์แสดงความคิดเห็นว่า เธอดูสง่างามและสูงมาก ตามมาด้วย Miss Universe เอกวาดอร์ เธอสวมชุดสูทกางเกงสีขาวที่มีผ้าคลุมยาว บริเวณปกเครื่องและขอบผ้าคลุมมีแถบสีธงชาติเอกวาดอร์ คือเหลืองน้ำเงินแดง นักวิจารณ์กล่าวว่าถ้าพูดถึงความสง่างาม คนนี้สมบูรณ์แบบ แล้วภาพก็เปลี่ยนไป Miss Universe เนปาล เธอสวมชุดกางเกงสีแดงระยิบระยับในสนามบิน และถือธงชาติเนปาล นักวิจารณ์กล่าวว่าเขาไม่ค่อยชอบลุคการเดินทางนี้หรือการแต่งหน้าของเธอมากเท่าไหร่ ต่อด้วย Miss Universe DRC เธอโพสท่าในชุดเดรสสีขาวเรียบง่ายแต่ดูสง่างาม คู่กับเซ็ตกระเป๋าเดินทางสีฟ้าอ่อนลายธงชาติที่เข้าชุดกัน นักวิจารณ์บอกว่าเธอดูสง่างามและเขาชอบลุคนี้ ถัดไปคือ Miss Universe Norway เธอสวมชุดสูทสีน้ำเงิน ยืนอยู่กับกระเป๋าเดินทาง และถือธงชาตินอร์เวย์ นักวิจารณ์พูดถึงว่ามีคนพูดถึงเธอคนนี้เยอะ เขาชอบชุดเดินทางของเธอนะ แต่คิดว่าถ้าทำผมทรงอื่นน่าจะดีกว่านี้ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ ชอบลุคของใครมากที่สุด
โอ้โห คอมเมนต์เยอะมากเลยค่ะ กระแสตอบรับส่วนใหญ่จะเทไปที่การเชียร์นางงามประเทศตัวเอง กันอย่างล้นหลามเลยค่ะ โดยเฉพาะเอกวาดอร์ EC ที่มีคนพิมพ์เชียร์ เอกวาดอร์ โครง EC และชื่อนาเดียเกรซเมคิยาเยอะมาก หลายคนบอกว่าเธอกินเรียบ กวาดทุกอย่าง และเป็นที่สุดแบบไร้ข้อกังขา แต่ก็มีบางคนแอบน้อยใจเบาๆว่า นักวิจารณ์พูดถึงเอกวาดอร์น้อยเกินไป ทั้งๆที่เธอคือคนที่ปังที่สุด อีกประเทศที่มาแรงไม่แพ้กันคือชิลีค่ะ กองเชียร์พิมพ์ชิลีชิลีชิลีกันรัวๆเลย บอกว่าเธอคือชิลี máxima สวยมากๆ bellísima hermosa และดูเหมือนตุ๊กตา una muñeca หลายคนถึงกับบอกว่าเธอคือจักรวาลคนต่อไป The Next Miss Universe และชื่นชมว่าเธอดูอ่อนเยาว์และแต่งตัวได้สมบูรณ์แบบเสมอ ฮอนดูรัสก็เป็นอีกทีมที่เสียงเชียร์ดังกระหึ่ม HNN HNN เต็มฟีดไปหมดเลยค่ะ มีแต่คนบอกว่าฮอนดูรัสและสวยมาก ผู้คนต่างเข้ามาขอบคุณนักวิจารณ์ที่พูดถึงฮอนดูรัสในทางที่ดี และมีคนมาอัปเดตด้วยว่าฮอนดูรัสมีลุคเดินทางลุคที่ 2 ด้วยนะ ส่วนอาร์เจนตินาก็มีแฟนๆ เข้ามาบอกว่าเธอเหมือนบาร์บี้ บาร์บี้ และเชียร์อาร์เจนตินากันเยอะเลยค่ะ อย่างไรก็ตาม มีประเด็นสำคัญที่หลายคนเข้ามาแก้ไขข้อมูลให้นักวิจารณ์ค่ะ โดยเฉพาะเรื่องนิการากัว NI ที่มีคนชี้แจงว่านิการากัวยังอยู่ที่ไมอามีและวิดีโอที่นักวิจารณ์นำมาลงนั้นเป็นคลิปเก่า ตอนที่เธอเดินทางไปเอลซัลวาดอร์เพื่อทำโปรเจกต์ ไม่ใช่การเดินทางมาประเทศไทย ซึ่งตัวนักวิจารณ์หรือเจนส์ก็ได้เข้ามาตอบคอมเมนต์ด้วยว่า โอ้ ผมนึกว่านั่นคือลุคเดินทาง เพราะเห็นคนพูดถึงเยอะมากเลย เช่นเดียวกันกับเวเนซุเอลา VE ค่ะ มีหลายคนบอกว่าเวเนซุเอลายังไม่ได้เดินทาง เธอยังอยู่ที่อเมริกา และลุคชุดสีชมพูที่เห็นในวิดีโอ ก็ไม่ใช่ลุคที่ใช้เดินทางมาไทยจริง ๆ บางคนบอกว่าลุคตอนมาถึงจริง ๆ เป็นชุดสีดำขาว นอกจากนี้ก็มีคนเข้ามาเชียร์ประเทศอื่น ๆ และถามถึงประเทศที่ไม่ได้อยู่ในคลิป เช่น แล้วเปรูล่ะ PE PE ทำไมไม่มีใครพูดถึงสาธารณรัฐโดมินิกัน DO โบลิเวียเดินทางหรือยัง และมีคอมเมนต์น่ารักน่ารักจากคนโคลอมเบีย โคลอมเบียบอกว่า ฉันเป็นคนโคลอมเบีย แต่ฉันเชียร์เอกวาดอร์กับชิลีนะ ส่วนทีมปารากวัย PY โคตดิวา CI และคองโก CD ก็มีคนเข้ามาชมว่าสวยและสง่างาม มีคำถามที่หลายคนอยากรู้มากที่สุดก็คือ Miss Universe เริ่มเมื่อไหร่แล้วดูได้ที่ไหน สุดท้ายนี้ค่ะมีหลายคอมเมนต์ที่ชื่นชมตัวนักวิจารณ์นะคะ บอกว่ารู้เรื่องแฟชั่นจริง ๆ พวกกูรูนางงามคนอื่นถึงได้อิจฉา แล้วบอกว่าเขาเป็นนักวิจารณ์นางงามโปรดที่ไม่ชาตินิยมค่ะ
แต่ดันมีดราม่าคอมเมนต์นางงามเวเนซุเอลา ในช่องแสดงความคิดเห็นนี้มีความคิดเห็นที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยค่ะ เริ่มจากฝ่ายที่ไม่ค่อยประทับใจ โดยมีคนหนึงตั้งคำถามแรงๆว่า กระเป๋า 29 ใบ แต่ไม่สามารถหาชุดเดินทางดีๆ ได้เลยหรอ บางคนก็วิจารณ์ไปที่รองเท้าของเธอว่าดูตลก ในขณะที่หลายคนบอกว่า ชุดนี้ดูเหมือนชุดฮาโลวีน หรือไม่ก็ชุดเมอร์ลิน่าจากเรื่อง Addams Family บางคนถึงกับบอกว่า เธอดูเหมือนจะไปงานศพ มีความคิดเห็นหนึ่งระบุว่า เธอคือมิสเวเนซุเอลาที่แย่ที่สุดในรอบหลายปี และอีกคนเสริมว่า เธอก็สวยนะ แต่ไม่เห็นจะมี Impact อะไรเลย ผู้หญิงคนอื่นมี Presence มากกว่า อย่างไรก็ตามฝ่ายที่ชื่นชมก็มีเยอะมาก และออกมาปกป้องเธอกันอย่างเต็มที่เลยค่ะ หลายคนบอกว่าชุดนี้เลิศมาก สวยงามและเป็นต้นฉบับ มีคนนึงบอกว่า ฉันรักชุดนี้นะ รู้สึกว่ามันทั้งดูล้ำสมัยหรูหรา แล้วก็สวมใส่สบาย และมีคนชื่นชมรองเท้าของเธอว่าสวยมาก ประเด็นสำคัญที่สุดที่มีคนพูดถึงเยอะมากๆ คือเรื่องสีดำของชุดค่ะ หลายความคิดเห็นได้เข้ามาอธิบายว่า เธอสวมชุดสีดำเพราะไทยกำลังอยู่ในช่วงไว้ทุกข์ ดังนั้นการเลือกชุดของเธอจึงเป็นการแสดงความเคารพที่เหมาะสมแล้ว บางคนก็เสริมว่าชุดนี้เป็นของแบรนด์ดังอย่างอเล็กซานเดอร์แมคควีนด้วย นอกจากนี้กองเชียร์ของเธอก็เข้ามาแสดงพลังกันมากมาย โดยบอกว่าเธอคือที่สุด มักซิมาและจงยอมรับซะ หลายคนเชื่อว่าการที่เธอถูกโจมตีหนักขนาดนี้ เป็นเพราะพวกประเทศอื่นกลัวเธอ เพราะรู้ว่าเธอคือ Miss Universe ตัวจริง และการที่เธอถูกโจมตีมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งแปลว่าเธอเป็นตัวเต็งที่น่ากลัว มีคำคมที่ถูกยกมาพูดไปบ่อยเช่น ต้นไม้ที่ออกผลมากที่สุด คือต้นไม้ที่ถูกขว้างปาด้วยก้อนหินมากที่สุด และไม่ว่าจะพูดถึงในแง่ดีหรือแง่ร้าย อย่างน้อยพวกเขาก็กำลังพูดถึงเธอ มีคนจากประเทศอื่น เช่น เอกวาดอร์ และสาธารณรัฐโดมินิกันเข้ามาคอมเมนต์ด้วยนะคะ อย่างคนโดมินิกันบอกว่า ฉันไม่ชอบชุดนะ แต่เธอก็สวยมากจริงๆ โดยรวมแล้วทุกคนมองว่าเธอสร้างกระแสให้คนพูดถึงได้มากมาย และนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะ